สวัสดีครับ เดือนนี้เป็นเดือนมิถุนายน เนื่องในโอกาสที่ปีนี้เป็นปีที่ 89 นับแต่เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. 2475 เป็นต้นมา คณะราษฎรได้เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาอยุธยากรุงเก่าอยู่หลายอย่างด้วยกัน คลิปนี้ Walking History จะเป็นคลิปแรกที่พาท่านเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ อันเป็นมรดกของคณะราษฎรในอยุธยา โดยแบ่งการนำเสนอออกเป็นตอนๆ แนะนำจุดเช็คอินแต่ละที่ที่ท่านจะสามารถพบเห็นมรดกของคณะราษฎรในอยุธยาได้ การพัฒนาปรับปรุงเมืองพระนครศรีอยุธยาหลัง 2475 แรกเริ่มเดิมทีอยู่ภายใต้การนำของนายปรีดี พนมยงค์ สมาชิกคณะราษฎรสายพลเรือน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในขณะนั้น ซึ่งเป็นชาวอยุธยาโดยกำเนิด ได้มีการพัฒนาเมืองจากเมืองโบราณให้ก้าวเข้าสู่ความเป็นเมืองสมัยใหม่โดยบริบูรณ์ ผ่านแผนพัฒนาเมืองซึ่งเริ่มต้นขึ้นในปีพุทธศักราช 2481 โดยการยกเลิกการสงวนสิทธิที่ดินผ่านการออกกฎหมายโอนพื้นที่เกาะเมืองอยุธยาจำนวนกว่า 4,500 ไร่ มาเป็นกรรมสิทธิ์ของกระทรวงการคลัง จากนั้นจึงได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการปรับปรุงเกาะเมืองอยุธยาขึ้น โดยมีนายปรีดี พนมยงค์เป็นประธาน จัดทำแผนพัฒนาเกาะเมือง และได้มีการสร้างสาธารณูปโภคต่างๆ เช่น ตัดถนนรอบเกาะเมือง คือถนนอู่ทอง สร้างสะพานปรีดีธำรงสำหรับข้ามแม่น้ำป่าสัก สร้างโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา ตัดถนนโรจนะ สร้างศาลากลางจังหวัดหลังเก่า สร้างโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย รวมทั้งการสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมเป็นต้น ในหนังสือ อยุธยาจากสังคมเมืองท่านานาชาติสู่มรดกโลก ได้กล่าวถึงวงเวียนเจดีย์นักเลงเอาไว้ว่า เจดีย์ที่ตั้งโดดเด่นอยู่กลางวงเวียนถนนโรจนะ มีชื่อว่าเจดีย์วัดสามปลื้ม เดิมบริเวณนี้เป็นวัดร้างแห่งหนึ่ง แต่ต่อมาในยุคพัฒนาเมืองโดยจอมพล ป.พิบูลสงคราม ได้มีการตัดถนนโรจนะทำให้ต้องปรับพื้นที่วัดให้กลายเป็นถนน คงเหลือแต่เจดีย์องค์นี้ตั้งอยู่กลางวงเวียนเท่านั้น โดยมีความตั้งใจให้มีแผนผัง คล้ายกับถนนราชดำเนินกลางที่มีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตั้งอยู่ตรงกลางวงเวียนเป็นวงเวียนกลางถนน เจดีย์องค์นี้ปัจจุบันชาวบ้านทั่วไปเรียกชื่อเล่นๆในอีกชื่อหนึ่งว่าเจดีย์นักเลง เพราะตั้งอยู่กลางถนนเหมือนนักเลงยืนขวางไว้ทำให้รถต้องวิ่งวนอ้อม เดิมในสมัยจอมพล ป.พิบูลสงครามมีโครงการจะสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินขึ้นที่บริเวณนี้ด้วย แต่ยังไม่ทันได้ดำเนินการจอมพล ป.พิบูลสงครามก็หมดอำนาจไปเสียก่อน สำหรับจุดแรกเลยนะครับ ที่เป็น มรดกของคณะราษฎรนะครับ ถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญอันนึงที่เกี่ยวข้อง นะครับก็คือ เจดีย์นักเลง นะครับหรือ นะครับ ชื่อเดิม คือวัดสามปลื้มนะครับ สามปลื้มที่ ภายหลัง เมื่อ ตั้งกรุงเทพแล้วเนี่ยก็ได้เป็นชื่อที่ลิงก์เอาไปเป็นชื่อตรงบริเวณที่เรียกที่กรุงเทพคลองสามปลื้มหรือ สำเนียงคนจีนเนื่องจากว่าคนจีน เข้าไปอยู่กันเยอะในบริเวณนั้นก็คือสำเพ็งนั่นเองนะครับ แต่ในส่วนของที่เนี่ยความเกี่ยวข้องกับคณะราษฎรปรีดี พนมยงค์ก็คือว่า เนื่องจากว่าหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง แล้วเนี่ยนะครับ ได้เกิดแนวคิดที่จะ สร้างถนนนะครับผม ซึ่งนำมาสู่ถนนโรจนะนะครับในปัจจุบันแล้วก็ต่อถึงถนนปรีดี พนมยงค์ในเกาะเมืองนะครับผม ในระหว่างที่สร้างเนี่ยนะครับก็มีเรื่องว่า จะต้องเอาเจดีย์ออกไหมเพราะว่า เจดีย์วัดสามปลื้มนี้ก็ อยู่ตรงจุดที่ เป็นแนวถนนนะครับ ถกกันไปถกกันมาแล้วก็ปรากฏว่าก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลยได้ข้อสรุปว่าไม่เอาออกดีกว่า เอาไว้เหมือนกันเอาไว้นี่แหละนะครับ แต่เอาไว้โดยบนพื้นฐานของการที่ ถือว่าเป็นจุดแยกนะครับหรือจัตุรัสนะครับอยู่กลาง สี่แยกเลยนะครับผมของบริเวณย่านที่เรียกว่าโซนหรือเขตอโยธยานะครับผม ก็เป็นไอเดียที่เหมือนกับ ในช่วงนั้นเองนะครับเป็นช่วงเดียวกันกับที่มีการ เป็นช่วงเดียวกับที่กำลังมีการสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับขึ้นที่ถนนราชดำเนินนะครับผมนั้นก็คือ ก็เลยเกิดไอเดียว่าการคงไว้ซึ่งเจดีย์วัดสามปลื้มเนี่ยมันก็ได้ เป็นจุด แลนด์มาร์คสำคัญนะครับเช่นเดียวกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่ถนนราชดำเนินนะครับ เราก็จะเห็นว่า เป็นจุดวนรถนะครับคือรถผ่านมาก็จะต้องวนอ้อมไปนะครับผมก็ เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ว่า ได้มาถึงอยุธยาเมืองเก่าแล้วนะครับผมก็คือจะได้เห็นเจดีย์ วัดสามปลื้มนะครับผม เจดีย์นี้นะครับก็ เราจะพบว่านะครับบางครั้งนะครับ คนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ก่อปิด ไปเลยนะครับตรงองค์ระฆังนะครับ ที่ยังเห็นเป็น อิฐไว้นะครับผมโชว์เหมือนกับจงใจจะโชว์อิฐ อยู่เหมือนกันนะครับผมก็คือว่า ก็จะเห็นลักษณะอิฐที่เป็นการก่อแบบที่เรียกว่า sandstone นะครับหรือก่อสอด้วยยางไม้นะครับทำให้อิฐมันแนบชิดนะครับผม มันไม่เหมือนแบบ ในช่วงหลังที่ มีวัสดุในการเชื่อมอิฐวัตถุในการเชื่อมอิฐก็อย่างเช่นพวกดินเหนียวปูนแล้วนะครับผม อันนั้นจะเป็น ในช่วงหลังนะครับแต่ในรุ่นเดียวกันกับที่เนี้ยนะครับ ก็เป็นการก่อแบบ sandstone นะครับนี่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่า วัดสามปลื้มเป็นวัดเก่านะครับมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นล่นขึ้นไปนะครับผมคือเป็นเทคนิคช่างของตั้งแต่สมัยทวาราวดีจนถึงอยุธยาตอนต้นนะครับ เขา แสดงอิฐให้เห็นก็เพื่อที่จะเป็นเครื่องบ่งบอกว่าเป็นเจดีย์เก่านะครับผม ก็ มีเรื่องเล่านะครับอันเป็นที่มาแล้วก็ชื่อนะครับที่ได้ นำมาสู่ชื่อเรียกที่ว่าเจดีย์นักเลงนะครับ บางท่านก็บอกว่า เนื่องจากว่าตอนแรกที่สร้างถนนเนี่ยนะครับก็มีกลุ่มนักเลงนะครับ ก่อวอร์ดว่า ไม่ให้เอาเจดีย์ออกนะครับ แต่อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าเป็นเพราะว่าเจดีย์ตั้งอยู่กลางถนนเปรียบเหมือนนักเลงอะไรเงี้ย ก็ว่ากันไปนะครับผม แต่อย่างที่บอกไว้ตอนต้นก็คือว่า โดยไอเดียของการมี เจดีย์ อยู่กลางถนนสี่แยกแบบนี้นะครับผมมันก็คือเป็น แนวคิดของคณะราษฎรนะครับผมของปรีดี พนมยงค์นะครับในการที่จะ ให้เปรียบเสมือน เป็น หลักหมายแลนด์มาร์คในการเข้าสู่เกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ให้เหมือนกับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่แยกถนนราชดำเนินนะครับผม ก็เป็นรูปแบบสำคัญอันหนึ่งนะครับ ที่สะท้อนเรื่องของการพยายามที่จะ อนุรักษ์ สิ่งเก่าให้อยู่คู่กับการพัฒนา แบบใหม่ขึ้นมานะครับผม